I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. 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 I killed it, it's murder. Go crazy.
เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นคิวเลนกันนะครับทุกคน อ่า ช่วงเวลาแรกๆก็จะเริ่มฟาร์มไปก่อนนะ ก็คิวเลนไม่มีของก็ต้องทำใจหน่อยนะ เพราะว่าผมหยิบคิวเลนมาในเกมนี้นะครับ เพราะว่าเจออ่า ตัวบางเยอะนะครับฝั่งตรงข้าม ได้เวลาก็ฟาร์มไปก่อนเลย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ นี่ชงเชงเป็นไงล่ะ ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเกาหลังนะ นี่ นี่ฟาร์มไป อือหือ
Poverty,
จุ๊บเป็นไงล่ะ
pollution,
ปลาไม่โดนนะจี้
violence.
ปลาไม่โดนดิ นี่ตัดคลิปเว็บกลางไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อะ ขอ buff ฟ้าแล้วกันนะ ฉันต้องรีบฟาร์มนะ เพราะว่าฉันต้องการของ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งบวก ใจเย็น ได้ buff ฟ้ามาแล้วครับทุกคน ฟาร์มต่อไป นี่ เราก็จะไปดักพุ่มต่อนะ ดักซิลกันนะครับทุกคน เข้าแถวกลางก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปละ ไปประจำที่แล้ว นี่ ดักจับความเร็ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ย่อง โย โยหายตัวหายตัวไปแล้วหายตัวตายแน่ตายแน่ First blood First blood ไหม First blood ไหมฮัลโหลฮัลโหล First blood ไม่ปั๊บหายตัวหายตัวไปแล้ว นี่หายตัว นี่นี่นี่ คมคูนี่ ทำการดักเฮ้ยซิลเอา buff แดงอยู่วะ ไปแล้วฉันฉันนี่จิ้มปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยโดนสวน มาร์คฟอสชึบ นี่แน่นี่แน่เก่งเลยหายตัวหายตัวไปแล้วจุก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 มาสเตอร์ ถอยก่อนถอยก่อนฮัลโหลไม่ไหวว่ะถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นใจเย็นเพื่อนมันเยอะ ในเวลาของฮีโร่ นี่ โอ้ยโดนตันโอ้ ชิมหายละ หายดูหายดูไปแล้ว จิ้มจิ้มจิ้มนี่ยิงตัวเล่นเออสวยหายตัวหายตัวไปแล้วมึงโดนแน่จิ้มจิ้ม ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไม่ไหวจ้าไม่ไหวจ้าทำไมนายต้องหิวเลือดด้วย ไม่ไหวอะออกโซลิเวอร์ไปเลยทุกคนนี่ตาม ใจเย็นๆนะ ถ้าเราได้จอกอแล้วก็เราก็จะแทงเข้านะ ฉันขอจิ้มหลังหนึ่งที ไปแล้วขอแท็กกลางแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยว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  ใจเย็น นี่นี่นี่แน่ นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ย วีล่าน่ากลัวจังวะ ฟาร์มก่อน จึ๊บ นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปต่อไปต่อ หายดูหายดูไปแล้วนี่นี่นี่ฉันขอแท็กกลางนะนี่ไม่มีใครอยู่อ่ะไม่มีละโอ้ ไม่โอ้โห เดี๋ยวแกเจอฉันเดี๋ยวแกเจอฉัน ถ้าแกผ่านมาแล้วก็โดนแน่ เสร็จกูแน่บอกเลยหาดูหาดูไปแล้ว นี่เดินผ่านนี่โชว์รอโชว์รอ ทำให้ทีมศัตรูสั่นกลัวครับทุกคน นี่นี่ ฉันขอแท็กกลางก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันไปช่วยนะ นี่นี่แน่ ไปแล้วจ้าไปแล้ว ด้านกลางแล้วกันนะนี่ นี่ไม่มีคนเหรอ เฮ้ยจะโอ้โห อืม เสร็จแน่เสร็จแน่วีล่า แกเดินผ่านมาก็เสร็จแน่ นี่มาแล้วแกต้องเดินนี่นี่จุกจุกนี่ฟิกเกอร์ตามไปบอกนี่จิ้มจิ้มจิ้มโอ้โหไม่ตายว่ะ ชิมหายละชิมหายละยีน่ากับซิลมา ถอยก่อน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  นี่เฮ้ยมันแท็กกลางว่ะไม่ได้ว่ะ ฉันต้องรีบกำจัดมันหายตัวหายตัวมาแล้วไม่หนีตายนะครับไม่หนีตายนะครับ นี่รอแอบรอแอบให้มันตีไปเลยให้มันตีไปเลยนี่ นี่นี่นี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกจุกนี่เกาหลังเกาหลังนี่ ฉันจะดักจับแก เพราะว่าฉันคือตำรวจสายตรวจ ฉันจะดับจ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 ริงจริงจริงนี่แกแกแก เปิดตีนแล้วเก่งแค่ไหนกันเชียววะนี่เกาหลังจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วจ้าไปแล้วหายตัวหายตัวไปแล้ว นี่เจอเหยื่อแล้วไวเลตแกชิงชิงนี่เก่งเออตันสวยลาวิวนี่แน่หายตัว นี่นี่ฟาร์มไปก่อนเริ่มแรงแล้วนะเริ่มแรงแล้วนะ นี่แน่ นี่ เซ็ตกูแน่บอกเลยเดินผ่านมา ดักดีกว่า ซิวจริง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 นี่เก่งเออเก่งเออขอจิ้มจิ้มจิ้มเออแตก คือแค่ไหนกันเชียววะนี่ขออ่าเคลียร์คลิปก่อนนะทุกคนใจเย็นๆนี่ตัวเราเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วของเริ่มมาแล้วแรงแล้ว ฉันขอแค่คอมโบเดียวเท่านั้นฉันก็จะเข้าแกตอนนี้ก็เอา Dark Slayer ไปไปก่อนนะ เราต้องเอาไปดันป้อมเพื่อไปขึ้นบ้านนะ ไม่ต้องรีบนะ นี่นี่นี่ ไปแล้วหายดูหายดูไปแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มีฟาร์มก่อนใจเย็น ไม่รีบไม่รีบ ตอนไฟเดี๋ยวฉันหายตัว หายตัวไปเกาหลังมันนี่ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ใจเย็นเออปล่อยมังกรกลางเลยเหรอปล่อยมังกรกลางเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดูทรงก่อน หายดูหายดูไปแล้วเสร็จแน่ไปเลยนี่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 ตันสวยลาวิวนี่หายดูวิลล่าเออฉันขอแทงจึ๊บจึ๊บจึ๊บหายตัวหายตัวไปแล้วเป้าหมายต่อไปคือซิลแกนั่นแหละไอ้ชั่วนี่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 หายตัวแกลายต่อไปยีน่าไม่กลับใช่ไหมไม่กลับใช่ไหมบ้านแตกนะบ้านแตกนะคิดว่าจะกลับทันกันเหรอชิงชิงชิงนี่นี่เองเออเองเออสู้เออสู้เออต่อต้านเออต่อต้านคิดว่าใครเป็นใครเหรอฮะ นี่นี่หายดู นี่สู้ไม่ได้สินี่นี่นี่ตาย legendary ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าบ้านจะแตกแล้วดัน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 จบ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 ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วจบเลยจบเลยจบอย่างเดียวจบอย่างเดียวนี่แน่นี่แน่ มาแล้วฉันมาแล้วนี่หายดู ตีป้อมตีป้อม อ้าวไม่ออกมาเลยวะนี่ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมนี้ โอ้ จี จี บอกแล้วอย่าให้คิวเลนเกิด นี่ฉันว่าฉันต้อง เอ็ม วี พี แน่เลย นี่แน่ ดาวก็ขึ้นด้วย เอ็ม วี พี เอ เอ็ม วี พี
World must be
อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับทุกคนจะเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เอ็ม วี พี ว่ะ